โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ลดทันที 300,000 บาท ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ 10 ไร่ครึ่งเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีน้องก๊อตด้วยนะจ๊ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ
ราชบุรีบ้านเราเนาะ
ถูกต้องแล้ววันนี้นะ มีความตื่นเต้นให้ดูเยอะมาก
ครับผม
ตื่นเต้นแรก
ครับ
โปรโมชั่นลดราคาสุดๆ
เท่าไหร่เอ่ย
300,000 บาท
โอ้โหเป็นไงรถจุกๆเป็นไงเป็นไง
แล้วก็โอนให้ด้วยนะ อันนี้ราคาแบบจุกๆกันไปก่อนแล้วก็โฉนดนะครับตรงนี้
ครับอ๋อปิชโนดด้วยสำคัญ
10 ไร่ 2 งาน 57 ตารางวา
โอ้โหอยากเห็นแล้วเป็นยังไง
โอเคเลยแต่ว่า เนื้อที่10 ไร่อ่ะเราเก็บไว้ก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวคือโชว์โดรนให้ดูก่อนในช่วงแรกด้วยนะคะแต่ว่าอยากโชว์ตัวบ้านก่อน
อ่า ครับผม
เพราะว่า บ้านหลังเนี้ยใครได้ไปโคตรคุ้ม
อ่า
ใช้คำว่าโคตรคุ้มเพราะอะไรรู้ไหมคะเริ่มต้นตั้งแต่ห้องเก็บของโรงจอดรถในตัวบ้านบ้านแบบนี้เป็นบ้านยกแบบใต้ถุนสูงด้วยนะ
เป็นบ้านใต้ถุนสูงนะ
นั่งไกวเปข้างล่างได้เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดก่อนเลย เริ่มตั้งแต่ตรงไหนเดียน้องก๊อต
เอานี่แกใกล้ๆใกล้ๆ
ใกล้ๆนะใกล้ๆใกล้ๆนะโอ้ตรงนี้ก็ปลูกต้นเบาบงเบาบับอะไรพวกนี้นะ
ตรงโรงจอดรถนี่ก่อนเลย ต้นไม้เพียบพร้อม
มีต้นไม้นะ ห้องเก็บของเนี่ย
ครับ
บิ๊กแล้วนะครับ
อ่า
ประมาณนั้น4x4เนาะ
16 ตารางเมตร
แล้วก็ปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อย
อันนี้อาจจะพาดูด้านในนิดนึง
มาใครเนี่ยอยากจะมาประยุกต์เป็นห้องนอนเนี่ยยังได้เลยนะตรงเนี้ย
โอ้ทำได้เลยเนี่ย
เห็นไหม
อ่า
โอ้โหเนี่ยมีหน้าตรงหน้าต่างมีนู่นนี่นั่นให้แล้วเรียบร้อย
เสร็จสรรพเพียบพร้อม
ว่าแต่ว่าในห้องเนี่ยเขาให้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวถามมาให้เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของให้อย่างนี้แหละ
แต่เท่าที่รู้อ่ะที่ไม่ให้ก็มีแค่ตู้ไม้นอกนั้นเขาบอกเขาให้นะ
อ่า
เห็นไหม จุกแรกแล้ว
แถม
ใช่เลยนี่โรงจอดรถจอดได้กี่คัน
นี่ก็เป็น 2 คันใหญ่ๆนี่เอา
2-3 คันจอดแล้วแต่จะจัดกัน
ไอ้ข้างๆนี้ออกจับเพิ่มอีกคันหนึ่ง
เนี่ยจอดได้เห็นชัดๆคือ2 คันละ
เป็นไง
มอไซค์จะไปจอดตรงไหนเดี๋ยวอยู่ที่จัด
หลังคาก็เป็นหลังคากระเบื้องนะดูเลย
ใช่แล้วเนี่ยค่ะก็ปูไม่ใช่ปู
เขาขัดมัน
อันนี้ขัดมันไว้ให้เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ส่วนในห้องนู้นปูกระเบื้อง
ครับผม
โอเค แล้วก็เข้ามาตรงนี้
นี่นี่นี่
ส่วนนี้
นี่
ใต้ถุน
โอ้
เย็นสบาย
กว้างๆโล่งๆนี่
ผูกเปนอน ตรงนี้สบายสบาย
ครับโอ้โหเย็นมากเลย
อยู่ที่ว่าเราจะมาทำยังไงแล้วข้างล่างนี้
ครับผม
มีห้องน้ำด้วยนะ
นี่เผื่อทำสวนมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้
แต่ก็ของพี่เขาอะเนื่องจากห้องน้ำมันกว้างมากไงเขาก็เลยแบบห้องน้ำบวกห้องเก็บของไปเลยในตัว <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวพาไปดู
ปะเดี๋ยวค่ะเจออะไรดี
เพราะว่า ทำสวนมานะเราไม่ต้องขึ้นบ้านนะจะได้ไม่เลอะ
เนี่ยล้างมือทำนู่นนี่นั่นตรงนี้ได้
ครับผมนี่
นี่ มา นี่เห็นไหมคะนี่พี่เขาวางเครื่องซักผ้านะคะ ใครมาก็คือสามารถกั้นได้อีกนะก็คือจะทำเป็นห้องเก็บของแต่จริงๆแล้วว่าสำหรับพี่ชอบห้องน้ำใหญ่ๆ
กันได้
พี่ก็คงจะเอาไว้อย่างนี้แหละ ไปถางั้น
เผื่อ้ว่า ทำสวนเสร็จแล้วก็ล้างตัวก่อนขึ้นบ้านเนาะ
ใช่ตรงนี้ค่ะก็ดีเลยนะคะหรือว่าใครที่ชอบล้างตัวโดยการที่ว่าใช้ก๊อกสนามก็มีนะ
มีให้
มีก๊อกอยู่ด้านล่างอีกเหมือนกัน
แล้วข้างหน้าก็จะมีบ่อปลา เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลานิดนึง
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ตรงนี้ มีความสวยงามนะคะ
พาดูบ่อปลานิดนึง
นี่นะ ฟังเสียงน้ำนะคะตรงนี้
แต่ตอนนี้พี่เขาน่าจะเอาปลาออกไปแล้ว
ใช่เพราะพี่เขาไม่ค่อยได้อยู่ไงคะ
น่าจะมีบ่อมีน้ำ ครับผม
นะเพราะฉะนั้นใครอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟอยากเลี้ยงปลาทองปลาเงินปลาทองอะไรพวกนี้ค่ะเลี้ยงได้หมดเลยนะแต่เป็นพี่พี่คงเลี้ยงปลาทับทิมอ่ะ
<laughs> กินได้นะ
เฮ้ยไม่ใช่เธอจะมองพี่อย่างนั้น
โอเคเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูในตัวบ้านกัน
ได้ค่ะ ตรงเมื่อกี้พาดูใต้ถุนแล้ว
ครับผม
นะแล้วก็ดูบ่อปลาแล้วเดี๋ยวพาขึ้นบนบ้าน
เรียบร้อย โอเคครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยเห็นทางขึ้นไหม จะบอกว่าแข็งแรงมาก
นี่ บันไดทำให้ดีสุดๆ
อ๋อบันไดแข็งแรงมากนะคะสำหรับบ้านใต้ถุนสูงหลังนี้นะแล้วนี่ประตูเปิดปิด
เผื่อไว้กันหมากันแมวออก
น้องหมาน้องแมวทั้งหลายแหละไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไอ้นี่ไปเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนก่อนค่ะ นี่เลยบอกได้เลยนะคะเดินขึ้นมาเนี่ยนะคะแข็งแรงมากไม่มีการโยกเยก
ไม่มีโยกไม่มีสั่นเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ตรงจุดนี้นะคะจริงๆมันเป็นระเบียงนะ
แข็งแรง
แต่ว่าพี่เขาอะคือ กั้นกระจกไว้ให้เราแล้วด้วย เนี่ยนะคะสำหรับ ตรงนี้ค่ะเปรียบเสมือนอีกหนึ่งห้องเลยทีเดียว
เพื่อมาต่อเติมทำแบบเป็นห้องนั่งเล่น
แล้วก็อยากจะบอกว่าเนี่ยตอนเช้าค่ะมานั่งจิบกาแฟเนี่ยค่ะนี่ ของโชว์
นี่เห็นวิวเขาด้านนอก
โอ้โหวิวเขาทุ่งนายามเช้านี่นะ บอกได้เลยว่าอย่างสวยงามนะคะ
สวยงามเลยทีเดียวพื้นที่เพิ่มมาอีก
แล้วก็ระเบียงพอต่อจากระเบียงเข้าไปคือโถงหน้า นะคะดูประตูกว้าง
นี่ ประตูกว้างขวางนะดูเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี้ยค่ะ
นี่
โปร่ง
โปร่งโล่ง
มีนั่นอีก แล้วก็ตรงพอตรงระเบียงใช่ไหมคะตรงนี้มันจะเชื่อมไปยังห้องอีก2ห้อง
ครับผม ครับผม
ห้องนอนนะคะจะอยู่ติดกันเลยนะคะ อ่ะจะพาเข้าห้องนอนแรกก่อน
ได้ครับ
มานี่เลยค่ะ ห้องนอนห้องแรกเนี่ยค่ะ4 คูณ 4 เมตรนะครับ
โอ้โหกว้างๆเลยนะ
กว้างๆแล้วหน้าต่างเนี่ยถ้าเกิดเปิดนะครับ ตึ๊ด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 เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นเครื่องเสียงเรียกว่า surround ใช่ปะ
โหรับแบบ
แต่อันนี้ก็คือรับลมทุกทิศทาง
รับลมรับวิวครบหมดเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ ตรงนี้นะคะ บอกได้เลย ครบนะ
นี่โอ้โหทีวีห้องนอนนี่เริ่มเทิมเลยนะ
แต่จะบอกว่าของในห้องนอนเนี้ยให้อะไรบ้างเดี๋ยวก็ต้องมาถามเจ้าของเขาหน่อยนะคะโอเคป่ะ
ครับ ได้เลยครับห้องต่อไปห้องต่อไป
ห้องต่อไปขนาดเท่ากันนะบอกได้เลย
ครับ
แต่ว่าพี่เขาอะ ทำเป็นห้องเก็บของไว้ก่อนตอนนี้นี่
นี่นะ
เห็นไหมคะ
เป็นไงโอ้โหกว้างขวาง
กว้าง 4 คูณ 4 เมตรเหมือนกัน
ใหญ่โตมโหฬาร
หน้าต่างตึ๊บเหมือนกันนะคะ
ยืนข้างหน้าต่างอันนี้ขอนิดนึงขอนิดนึง
ได
ก็จะเห็นท้รงเห็นสวนเราเลยนะ
แต่ไม่เปิดมุ้งลวดให้ดูนะ
ขี้เหนียวไม่เปิดให้ดูหรอก ใครอยากดูมาดูเอง
<laughs> ได้แล้วก็อีกนิดนึงกระเบื้อง
ครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อย
อันนี้ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยทั้งไอ้นี้เลยนะคะ
ทั้งหลังเลยทั้งบน
ทั้งหลังเลยใช่เนี่ยค่ะนะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดเชื่อมระหว่างห้องนอน
ทีก็จะมีตู้เก็บ ของพี่เขาเนาะ
อันนี้เป็นของพี่เขานะคะ อันนี้เป็นของเขาเรียกว่าอะไรของสะสมเขา
ของสะสมของเก่า
นะคะ ของเก่าเขานะคะ
ห้องต่อไป
โอเคนี่ค่ะมา ปุ๊บจริงๆตรงนี้มีม่านกั้นให้ด้วยนะ
นี่ ครับนี่มีม่าน
แต่ว่าขี้เหนียวอีกอะบอกไม่ยอมได้ไงเลื่อนให้ดูก็ได้ <laughs> โอเค
เดินดูนิดนึง นี่
นะคะสำหรับใครที่ทำอาหารนะคะ
กัน
เพราะตรงนี้เป็นครัวเล็กๆนะคะก็ไม่อยากให้กลิ่นนะคะ
บาร์เล็กๆนี่
เข้าไปวุ่นวายก็ได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นห้องน้ำ
นี่เปิดนี่ดูนิดนึง
ห้องน้ำ
นี่นะ ชูวับแวบนี่ห้องน้ำใหญ่ๆโตๆเลย
ห้องน้ำก็ประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะคะ ก็สวยๆสำหรับ
สวยๆเลย
ใช้งานง่ายๆ
ครับผม
สบายๆนะคะ
ด้านหลังเขามีแถมอีกนิดนึง
เป็นระเบียงค่ะ
ระเบียงหลังบ้านนะ
จุดระเบียงตรงนี้นะคะ
นี่ ไว้ตากพงตากผ้า
นะหรือว่าใครที่อยากจะมาชมสวนด้านหลังบ้านนะก็ได้อีกแต่ชอบตรงนี้เห็นปะเขากันตะแกรงนู่นนี่นั่นเอาไว้เนี่ยฉัน
ได้เลยดิเขามีตะกงตะแกรงให้เรียบร้อย กันนกกันแมลงอะไรเรียบร้อยเลย
ทำ ตากผ้าทำอะไรเนี่ยค่ะไม่ต้องกลัวว่าผ้าของเราเนี่ยค่ะมันจะหล่นไปชั้นล่าง
จะปลิวไปข้างล่าง
เราต้องวิ่งลงไปเก็บอยู่นี่เลย
อยู่นี่เลย
ไม่ไปไหนนะคะ
โอเคทีนี้
ถ้าอย่างนั้นก็
เดี๋ยวดูในบ้านแล้วดูใต้ถุนดูอะไรเรียบร้อยจะพาไปดูในสวน
ใช่ แต่ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะเราอยากจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
ครับ
ได้ถนนสาธารณะแบบกว้างๆอ่ะถึง2ด้าน
เอา
เดี๋ยวจะไปจั่วหัวที่หน้าถนนสาธารณะกันเลย
เดี๋ยวพาไปดูจากหน้าใหม่อีกทีนึง
แล้วก็พาวนเข้ามาดูทั้งสวน
ได้เลยครับ
โอ้แต่10 ไร่นี่สงสัยจะชราภาพอีกแล้วเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาโดรนบินช่วยเดี๋ยวโดรนบินช่วยโอเค้
โอเค ได้ถางั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นดีกว่าค่ะ
ครับผมไป
แล้วจุดนี้นะคะก็คือถนนสาธารณะทางด้านทิศตะวันออก
ครับผม
ตรงนี้ค่ะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ความกว้างนะคะตั้งแต่ต้นไม้ต้นนู้น
ไหนสะเดาต้นนั้นเลยนะ
นะเสาไฟฟ้าก็ได้อะเสาไฟฟ้าจนถึงเสาไฟฟ้านู้น
เสาไฟฟ้า ไปนู่นเลยนะ
170 เมตรประมาณนะคะ170 เมตรแล้วก็
นู่นหัวโค้งนู่นเลย
ตรงโค้งนั่นนะคะมันก็ต่อไปอีกเป็นถนนลาดยางเหมือนกัน
ครับ
อันนั้นอีก90 เมตรอันนั้นคือทิศใต้
อ่า เลื่อนไปนิดนึงแล้วทางขวามือเนี่ยมันจะไปสุดที่ไหนครับ
อ๋อตรงนี้นะ
ครับส่วนเส้นเนี้ย
ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางตลอดทั้งเส้นเลยนะคะขับผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะไปเจอจุดตัด3274
ครับผม จ้า อ่า
เป็นถนนที่ว่าไปด่านทับตะโกได้ไปวัดเบิกไพรได้อะค่ะ
แล้วทางซ้ายผมรับทางซ้ายทางซ้าย
ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไปหนองตับเต่า
ครับผม
ไม่ใช่ นี่นะไม่ใช่ของกินนะเป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียนหนองตับเต่านะ
ใช่หนองแล้ง
โรงเรียนหนองตับเต่าหนองแล้ง
อ่ะ แล้วก็ไปเส้นตัด3087ที่ไปสวนพึ่งได้
โอเค
เห็นไหมว่าสะดวกสบาย
สะดวกสบายด้านใน
ใช่ป่ะเดี๋ยวเราพาเข้าสวนด้านในดีกว่าก่อนอื่นนะคะเนี่ยค่ะเขาล้อมรั้วไว้ให้เราหมดแล้วนะ
ไปดูด้านในนิดนึง มีรั้วลวดหนามล้อมทุกด้านก็มีประตูเล็ก
มีรั้ว มีประตู เหล็กเปิดปิดนะคะเป็นบานสวิงนะคะ
ด้านนี้ก็จะมีบ่อน้ำพอดูบ่อน้ำหน่อย
บ่อโอ้ใช่บ่อน้ำที่นี่เก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีด้วยนะ
โอ้โหเป็นไง
เอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่อยู่ตรงเนี้ยเห็นปะแล้วก็ตรงเนี้ยความลึกของบ่ออยู่ประมาณ
นี่เป็นไง ครับผม
3-4 เมตร
โอ้โหนี่ใช้เหลือๆเลยคือใช้ได้ทั้งสวนเลย
โอ้ใช่พี่เขาบอกว่าเขาอะใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้เนี่ยตลอดทั้งปีเลย เดี๋ยวพาเดินเข้าสวนต่อแต่ขอพาเดินตามถนนที่เขาอันนี้ให้แล้วนะ
ครับผม ได้ครับ
โอเคค่ะเพราะว่าจริงๆอะพี่เขาว่าปลูกไว้ทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งฝั่งเนี้ย
มีมะพร้าว
ทำบ่อน้ำไว้เพื่อการเกษตรทางฝั่งนี้ปลูกต้นไม้อย่างที่เห็นเลยนะคะก็มีพวกมะพร้าวอินทผลัมนะแล้วก็มีพวกไม้ประดับร่วมด้วยนะ
ครับ ครับผม
พวกทองกวาวแล้วก็พวกมะม่วงมะนาวก็มีนะ
มีหลายอย่างเลย
ในเขตเนี้ยเขาฝั่งเนี้ยเขาปลูกเอาไว้แต่ว่าขอไม่พาดูเดี๋ยวเราพา ให้อินเสิร์ตให้เห็นนะ
ได้เลยครับ
จะได้รู้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าเนี่ยตัวบ้านมันตรงนี้คือโซนหน้าบ้าน
ใช่สวนบ้านเลย
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูว่าปั๊มน้ำอ่ะมันอยู่ตรงไหนด้วยเพราะว่าที่เนี้ยนะเขามีปั๊มน้ำนะคะสำหรับสูบน้ำอ่ะเอาไปรดน้ำต้นไม้
อ่า
มาเดี๋ยวพาดูนะคะ ว่าเขาวางระบบน้ำหยดเอาไว้เนี่ยพวกเนี้ย
นี่ เจอแล้วนี่น้ำหยดนะเรียบร้อยเลย
อ่ะ โดยที่ระบบน้ำหยดเนี่ยเขาวางระบบพวกนี้ไว้
นี่
นี่ค่ะ
มีวาล์วสลับให้
วาล์วเปิดปิดนู่นนี่นั่นแต่ขวัญเปิดไม่เป็น
แล้วก็มีปั๊ม 2 ตัว
แล้ว <laughs> เนี่ยปั๊มนะคะมีปั๊มให้ด้วย2ตัวสำหรับการเกษตร
แล้วในบ้านมีอีก2 ตัว
อันนั้นก็คือเอาไว้ใช้ในส่วนของตัวบ้าน2ตัวเพราะฉะนั้นที่นี่ให้ปั๊มแบบจุกๆกันไปเลย
4 ตัวอันนี้สไลด์เขาให้ไหมสไลด์ข้างๆนี่
4 ตัว ให้ด้วยนี่นี่นะคะ เนี่ย
นี่
แต่พี่เขาปิดไว้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่เขาแถมสไลด์หลังนี้ด้วย
นะคะมีศาลานี้ให้ด้วยนะคะและอยากวางระบบน้ำหยด นะคะเป็นท่อเมนนะคะวิ่งไปตลอดทั้งสวนเลย
นี่ท่อเมน โอเคครับผม
ค่ะไปเดี๋ยวพาดูเนี่ยค่ะพี่เขาโรยหินเกล็ดไว้หมดเลยนะ
เนี่ยเขาทำเป็นทางเผื่อว่า
ใช่ไว้สำหรับแบบขับรถ
เอารถมาเข้าเก็บผลผลิต
ใช่เนี่ยค่ะแล้วก็ทางฝั่งเนี้ย เขาก็ปลูกพวกมะม่วงเอาไว้ปลูกไผ่ปลูกมะขาม
ครับ เทียบพร้อมเลย
นะคะที่เห็นนะคะก็จะประมาณนี้เลยอ่ะนี่มะนาว
อันนี้ให้ดูใกล้ๆเลย
อ่ะมะนาว
อันนี้มะนาวเป็นไง
นี่คือต้นนะ <laughs> โอเค
นี่คือต้นนะ ด้านนี้ก็มีอันนี้แหละมะขามป้อมมี
นู่นนะคะส่วนด้านหลังนะคะก็มีประมาณนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวพาดูอันนี้พี่เขากำลังตัดหญ้าในสวนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมาตรงนี้อยากจ้างพี่เขาก็จ้างได้นะ
ตัดหญ้าอยู่ ก็จ้างต่อได้เลย
ใช่ค่ะ นี่เลยเนี่ยระบบน้ำเนาะ
ได้นี่
มาถึงนี่เลยค่ะ
ครบเลย
เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการวางท่อเนี่ยค่ะไปตามเส้นพวกนี้เลยนะคะ
นี่แมลงปอบินเต็มเลย
<laughs> เนี่ยค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะแล้วก็วางระบบไป อันนี้เป็นต้นไม้ของเขา คืออยากบอกอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
ที่ตรงเนี้ยค่ะที่เขาถมไว้ทั้งแปลงเลยนะคะ
อ่าฮะ
เราจะมาดูให้ดูนะคะว่าด้านข้าง
โอ้นี่สูงกว่าแปลงเพื่อนบ้านแปลงข้างเคียง
ใช่แล้ว เราสูงแปลงเพื่อนบ้านเลยนะคะเนี่ยพี่เขาถมเอาไว้อะค่ะแล้วก็กั้นรูเอาไว้
นี่ตามนี้เลยดิ
เนี่ย เห็นไหมคะเห็นสเต็ปไหม
นี่
ว่าเนี่ยเราถมยกขึ้นมาไว้สูงทั้งแปลงเลยนะคะ
ทั้งแปลงเลยผสมทั้งแปลงเลย
เพื่อให้เสมอกับถนนด้านหน้า เพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะแปลงนี้ สบายละ ไม่ต้องมาปรับเพิ่มนะคะ
ไม่ต้องถมเพิ่มไม่ต้องปรับเพิ่ม
นี่เลยอ่ะนี่คือมะขามนะคะ
นี่มะขามมีฝักด้วยนะ
อันนี้มะขามยักษ์อันนี้พี่เขาปลูกไว้นะ จนลองมาเลย
ลองแตกซะแล้ว พี่ก็ปลูกใส่รองไว้นะ
<laughs> นะ ใช่ค่ะเนี่ย แล้วก็พวกมะขามป้อมโอ้โห
โอ้โห
มาเป็นใครกินมะขามป้อมเป็นมั่ง
นี่เป็นลูกๆเลย
ใครขอเลยขอเลย วันเลดี้ขวัญจิตมาทีไรไม่กล้ากัดโชว์เลย
เค้ก เอาสักนิดนึง เป็นไง
หวาน
ป่านเจี๊ยบเลย
ตอนนี้โกหกกันจัด <laughs> ป่ะเดี๋ยวไปต่ออ่านเห็นไหมคะ
อันนี้มีต้นหนึ่ง
มะขามป้อม
นี่
ออกดกมาก ที่แปลงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใคร อยากปลูกมะขามป้อมขายนะบอกได้เลยว่าผลผลิตโคตรดี
โคตรดีเลยนี่โหเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลย ว้า
<laughs>
เอาไปต่อไปต่อ
แล้วก็มะม่วงนะคะ ตรงโซนนี้พี่เขาจะปลูกมะม่วงกับมะขามป้อมเอาไว้
นี่
นะคะ แล้วก็มีขนุน
มี ขนุนด้วยขนุนมี
ใช่นะคะมะม่วง
อันนี้
เนื่องจากพี่เขาไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ
ครับผม
เนื่องจากเขาติดภารกิจนะ
มันก็เลยดูแบบไม่งดงามเท่าไหร่ นี่โอ้นี่ก็ต้นมะขามป้อมอีกแล้ว
ใช่ถึงบอกว่าที่เนี่ยเหมาะกับมะขามป้อม
โอ้โหเป็นไง
แล้วก็ต้นจามจุรี
นี่ต้น
อันนี้อยู่ในที่ของเรานะคะ
ให้ร่มให้เงาเรียบร้อย
เนี่ย ต้นจามจุรี ไป คือในสวนเนี้ยค่ะพี่เขาอะค่ะปลูกเอาไว้อะก็คือมีไม้กินนะคะเน้นพวกเป็นมะม่วง เป็นหลักนะคะแล้วก็มีพวกละมุดอะไรต่างๆจะอยู่ฝั่งนู้น
เรียบร้อยเลย
แล้วก็มีไม้ป่าก็คือเป็นไม้สัก
เรียบพร้อม
ใช่
แล้วพี่ก็มีเห็นแวบๆมีโรงเรือนด้วย
ใช่ อันนี้เป็นมะนาว ส่วนสักก็อยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะที่เขาจะลงสักก็คือฝั่งนู้น
นู่น ฝั่งนู้นเลยเนาะ
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพให้ดูนะเพราะเนื่องจากมัน10
ครับผม
ไร่เลยค่ะ
มันเยอะมาก
ถ้าเดินนะคะบอกได้เลยค่ะคลิปจะยาวมาก ขอตัดไปโรงเรือนเลยแล้วกัน
โอเคครับผมไป
ไปแล้วก็เมื่อกี้นี้เราก็พาดูสวนแล้วแล้วบอกว่าเราจะพามาดูโรงเรือน
ครับผม นี่โรงเรือนด้านหลังนี่เลย
อันนี้ ใช่ค่ะสำหรับการที่ว่าเรามีที่ตรงประมาณ10 ไร่เนี่ยโรงเรือนสำหรับการเพาะกล้าไม้เนี่ยก็ถือว่าสำคัญ
ก็ต้องมีเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นพี่เขาเนี่ยก็มีโรงเรือนแต่ไอ้ต้นไม้ที่อยู่ด้านในต้นไหนให้ไม่ให้เนี่ยต้องคุยกันนะเพราะพี่เขาเป็นคนรักต้นไม้เหมือนกัน
ครับผม ต้องมาดู ต้องมาคุยต้องมาดู
เขาก็เอาของเขามาปลูกอะค่ะคือเอามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูกันอีกทีแต่ว่าที่สำคัญ
นี่ ด้านนี้ ครับ แล้วก็จะมีแทงน้ำอีก2
น้องก๊อต
ลูก ถังนึงก็เป็นใช้ในบ้าน อีกถังนึงก็เอาไว้ใช้แบบนอกบ้านไว้รด น้ำได้
อันนี้เนาะ มีสองถัง
ก็จะมีถังกรอง มีถังกรองมีอะไรให้เรียบร้อย
ใช่นะคะแล้วก็มีแต่ถังกรอง
เอามีปั๊มให้ด้วยปั๊มก็แยกกันปั๊ม2
แล้ว
ตัว
ค่ะมีปั๊มนะคะตรงนั้นคือแยกปั๊มละตัวเอ้ยไม่ใช่ถังละปั๊ม
ปั๊มละถังเลย นั่นแหละ
<laughs> อุ้ยพูด <laughs> นะคะตรงนี้สำหรับถังกรองนะเรามีให้เรียบร้อย
พูดเองงงเอง ครับผม ครับ
แล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่ร่มๆเนี่ยค่ะไม้ใหญ่อันนี้เป็นไม้ล้อมที่พี่เขาก็เอามาลงกันเนาะก็เป็นพวกแคนานะคะเป็นหลักพวกหูกระจงมีพวกต้นชมพู่ต้น
ไม้ใหญ่
ไอ้พวก มะพร้าวอินทผลัมอะไรต่างๆนั้นก็คือเป็นพื้นฐานในสวนของพี่เขาที่มีอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
มะม่วงเป็นหลักเลยมีละมุดมี
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ไม้ป่าพี่เขาลงไม้สัก
ครับผม
สำหรับใครที่อยากปลูก ทิ้งๆเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะบอกได้เลยว่าสักเนี่ยค่ะมันจะโตไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า โอเค
แต่ว่าตอนนี้พี่เขาเริ่ม ลงนะคะต้องบอกว่าเริ่มลงนะในส่วนของสักที่แบบจะลงเพิ่ม
อ่า ครับผม
ใครมาก่อนแล้วก็ ชอบตรงนี้แล้วอยากได้โรงไม้อื่น รีบมารีบเข้ามาดู
อ่า
แล้วมาวางแผนว่าจะปลูกอะไรดี นะคะ 10 ไร่ไม่ใช่น้อยๆนะ
นี่ เลือกได้เลยว่าจะปลูกอะไรบ้างจะสร้างอะไรตรงไหนเพิ่มได้เลย
ถูกต้อง ขอสรุปให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ก็คือว่าตรงนี้ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ
เป็นบ้านนะฮะบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่10 ไร่2งาน57 ตารางวานี่มีบ้านมีสระพร้อม
นะ ใช่ 57 ตารางวา ใช่แล้วก็มีพวกสาธารณูปโภคเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยค่ะมีให้โดยครบเลย
ให้ครบไฟฟ้าน้ำประปา
ใช่
อินเทอร์เน็ตกล้องวงจรปิดมีมาแล้ว
ใช่มีปั๊มน้ำให้4ตัวแถมแอร์ให้2ตัว
เป็นไง
ส่วนเครื่องใช้ที่เห็นนะคะมีบางชิ้นนะคะที่ได้แล้วก็บางชิ้นเขาก็
เอากลับ
เอากลับนะคะอันนี้ต้องมาคุยกันนะคะแต่พวกแท้งปั๊มให้หมด
ให้หมดเลย
ไอของพื้นฐานให้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงจุดเนี้ยความสะดวกสบายพูดถึงนะจากตรงที่บ้านหลังนี้นะคะ
ครับผม
ไปตรงปากทางตรงโรงเรียนหนองแล้งอันนั้น 3 กิโล
โรงเรียนบ้านหนองแล้ง 3กิโล
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวสวนผึ้งนะคะก็16กิโล
สวนผึ้งเลยถึงเลย
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เรียกว่ากึ่งกลางเนาะระหว่างจอมบึงแล้วก็สวนผึ้ง
ครับผมคือ แล้วก็สวนผึ้งอยู่ตรงกลางเลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้าไปจอมบึง
ครับผมไปตลาด
ก็ประมาณ10กิโล
ไปตลาดจอมบึงก็10กิโล
ใช่ เลือกเลยค่ะว่าเราจะไปธนาคารในส่วนของสวนผึ้งหรือว่าของจอมบึงนะคะตรงนั้นก็คือส่วนราชการทั้งสองที่ใช้งานได้หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาจากกรุงเทพ
ครับผม
ขออนุญาตเปิดโพลนิดนึงได้ไหม
เปิดเผยนิดนึง
จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ จากกรุงเทพนะคะมาที่นี่นะคะก็124กิโล
เดินทางมาสักชั่วโมงครึ่งถึงเลย
แต่ถ้าเกิดว่า ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใครก็อยากจะเข้าไปช้อปปิ้งในตัวเมืองราชบุรี
ครับผม
นะคะไปห้างสรรพสินค้าไปโรบินสันไปดูหนังไปนู่นนี่นั่น
โรบินสัน
เข้าไปในราชบุรีนะคะก็24กิโล
24กิโล
พูดง่ายๆก็คือว่าความสะดวกสบายถือว่าสะดวกสบาย
ครบเลย
ใช่ถนนลาดยางหมดเลยนะคะ
ล้อมรอบสองด้าน
แต่อาจจะเป็น S บ้างอะไรบ้างเพราะเนื่องจากว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตที่เราได้เห็นภูเขานะมันก็จะต้องเข้ามานิดนึง
นิดนึง
แต่ว่าเป็นชุมชนแน่นอนค่ะ
เป็นชุมชนแน่นอนเลย
มีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
ครับผม ที่สำคัญกว่านั้นคือราคาโปรโมชั่นพิเศษนะ ใครดู
ราคาของเดิมนะคะ
ครับผม
4,800,000 ก็เพิ่งจะตกไร่ละค่ะเท่าไหร่นะ4ตีเป็น10ไร่แล้วกันนะเพิ่งจะ480,000มีบ้านให้ด้วยถมไว้ให้หมดแล้วมีถนน2ด้านแล้วเนี่ยแล้วยังจัดโปรโมชั่นให้อีก
มีบ้านให้ด้วยถมให้ด้วย อ่า
ลดไปเลยครับ300,000 บาทออกค่าโอนให้ด้วย
นี่ นี่เป็นไง
มาด่วนด่วน
จาก 480,000 ก็เหลือ
450,000 แล้วก็ยังมีพูดง่ายๆมันมีส่วนงอกอีก2ไร่เอ้ยไม่ใช่อีก 2 งาน57ตารางวา
สองงาน อ่า
อันนี้แค่เราคิดหยาบๆนะเพราะฉะนั้นบอกว่าถูกมาก
อ่า ถูกมากเลยนะ10 ไร่
มาเหอะ <laughs> ถูกจริงๆ
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ใช่บ้านก็ทำไว้ให้แบบสวยกิ๊บเลย
บ้านพร้อมที่ดิน อ่า
ไม่มีช้ำบ้าน
อ่า
มาดูค่ะ
มาดูได้เลย
สำหรับวันนี้เลดี้ขวัญจิตต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย